สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันกับหมิวนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มากินยำขนมจีนนะคะ ใส่ปลาป่นลงไปด้วยนะ จะบอกว่าหอมมากๆเลยนะคะ นี่ ใส่แค่นิดเดียวเองเส้นอืดมาก ดู ยำแบบแห้งๆนะคะ ผัก ผักเหลือเมื่อวาน นี่ มาชิมกัน วันนี้วันหยุด พรุ่งนี้ไปทำงานกะเช้านะคะ สลัดเหลือเมื่อวาน กลืนน้ำลาย โมเดอร์โมเดอร์แมวบองปโอนกรุบกรุบเคนียมาโฮบหน่อย ยำนมเวนมันโฮบอยู่เหยมันเธอคลิปโฮบอยู่เหยเนาะ นี่ กินคนเดียว ปรังก็ออมเตือนหนังบัตรเผ็ดมากเลย สีดูเหมือนจะไม่เผ็ดนะ แต่เผ็ด หอมปลาป่นมาก ไม่ได้ทำคลิปกินนานเลยอะ เผ็ด ไม่ต้องทักเด้อว่าอ้วนนะ รู้ตัวจ้ะ รู้ตัว รู้ตัวว่าอ้วน อืม ดอกไม้ กินมือเลยนะ เส้นเหนียวมากดู เส้นขนมจีนเวียดนามนะคะ คล้ายๆหมี่ยำนั่นแหละ กินแบบกลิ่นนะคะ ใส่ปลาป่นเนาะ แซ่บมาก เผ็ด พรุ่งนี้เข้างานเจ็ดโมงครึ่งแต่หมิวจะไปเจ็ดโมงแล้วแหละจะได้เลิกบ่ายสอง เพราะว่าเสาร์เสาร์อาทิตย์ทำงาน เจ็ดชั่วโมง อาทิตย์หน้าเข้ากะเช้าหมิวไม่ค่อยชอบนะคะ อยากนอนอยากนอน เข้ากะบ่ายอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะได้ตื่นสาย กินเสียงดังขออภัยเด้อ อิ่มแล้ว มีแมลงทอดด้วยนะคะแต่ กินหลายวันแล้ว ไว้กินวันหลัง อิ่มแล้วนะคะ จุก เส้นมันอืดอะ ใส่แค่นิดเดียวแต่มันอืดมันก็เลยได้เยอะ คนแก่นะคะ มุมโมเนาะที่มิวเคยมาดูแลแกตอนที่ฝึกงานอ่า ตามบ้านนะคะ อยู่เพื่อนบ้านมิวนะคะ ตอนนี้ตอนนี้แกเสียแล้วนะคะ เสียชีวิตแล้ว ได้สองสามเดือนแล้วนะคะ ตอนตอนตอนที่มิวกลับไปไทยนะคะ เสีย ตอนนี้ลูกชายเขาก็ประกาศขายบ้านนะคะ ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นยูโร ประกาศขายบ้าน แกอยู่คนเดียวอ่ะ กินโดนก้างปลา ปลาป่นอ่ะ อิ่มแล้ว เหลือแค่นิดเดียว เดี๋ยวก็นั่งกินไปเรื่อยๆ ตอนจบคลิปนะ หมด หมดพอดี อิ่มแล้วเด้อ อิ่มแล้วแต่ก็ยังกินอยู่นะ กระเทินแล้วกินให้หมดไปเนาะ คือทำกุญแจที่ทำงานหายนะคะ กุญแจล็อกเกอร์ แล้วก็ เอเป็นที่วงกลมเอาไว้สแกน ประตูอะหาย เหมือนมันหลุดจาก จากน็อตไอ หลุดจาก อันอื่นนะคะ มันก็เลยหายไปไหนไม่รู้ ครับ
Mä, mä tiedä, kun niitä on koko ajan erilaisia siellä, että mikä on oma ja mikä on jonkun sukulaisen.
ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะ เผ็ดมากเลย <laughs> ไปแล้วค่ะ